สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการทำปลาส้มย่างใบตองนะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องเริ่มจากการทำตัวปลาส้มย่างใบตองก่อนนะครับ เริ่มจากการนำปลามาล้างให้สะอาด ซึ่งปลาที่ใช้ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ต่อมานำสากมาทุบเนื้อปลาให้นิ่ม แล้วก็นำปลามาล้างอีกรอบครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะค่อยๆ กรีดตรงท้องปลาออกนะครับ ไว้สำหรับการยัดข้าวเหนียวนึ่งครับ พอกรีดท้องเสร็จนะครับ เราก็จะนำปลามาทาเกลือให้ทั่วครับ จากนั้นนำปลาไปล้างเกลือออกให้สะอาด นำปลาใส่บนภาชนะ แล้วเทน้ำซาวข้าวลงให้ท่วมตัวปลา แช่ทิ้งไว้ก่อนนำไปล้างอีก 3 รอบ หลังจากการเตรียมปลาตะเพียนเสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการหมักนะครับ เริ่มต้นจากการใส่กระเทียมโขลกหยาบๆ ลงไป ตามด้วยเครื่องปรุงรสต่างๆ เช่น น้ำตาลทราย ผงชูรส จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ นำข้าวเหนียวนึ่งไปคลุกเคล้ากับปลา ขั้นตอนนี้อย่าลืมยัดข้าวเหนียวลงไปด้วยนะครับ ใส่ภาชนะให้มิดชิด ทิ้งไว้อย่างน้อย 2-3 วัน หรือรอจนกว่าปลาจะเปรี้ยว จากนั้นสามารถนำไปประกอบอาหารได้ครับ นำปลาส้มไปห่อใบตอง ต่อมานำปลาส้มที่ห่อกับใบตองไปย่าง ย่างจนกว่าสีใบตองจะซีด มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ออกมา หรือจนกว่าจะแน่ใจว่าปลาสุกแล้ว พักปลาไว้ให้เย็น จากนั้นนำไปแกะให้เป็นชิ้นพอดีคำ หรือจะนำไปปั่นก็ได้ตามแต่เราสะดวก ต่อไปเป็นการขึ้นหน้าแซนด์วิช ใช้เป็นขนมปังโฮลวีต ใส่ผักตามที่เราชอบ ใส่ปลาส้มย่างใบตอง แล้วราดด้วยซอสพริกกับมายองเนส ขั้นตอนสุดท้ายประกบแซนด์วิชเข้าด้วยกัน จากนั้นนำไปตกแต่งให้สวยงามน่ารับประทาน